ไหนพี่หมูน้อยไปไหนลูก นะ พี่หมูน้อยหายแล้ว พี่หมูน้อยว่ะ ร้อนใจ ปวดหลังแข้งหมดจัน พี่หมูน้อยไปไหนลูก ไหนพี่หมูน้อยไปไหน เร็ว ขึ้น โดดขึ้นละ โอ้ พักผ่อนนอนใจ ตอนพักเย็นกายสบายใจ เนี่ยเขาเรียกว่าแม่บ้านที่ดี ตื่นมาซักผ้าเรียบร้อย ตื่นแต่หัวเช้านู่น ตี 4 นู่นแกยกขึ้นมาซักผ้าละ <laughs> โอ้ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ขยันได้พันนี้แก้ผ้าตา เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ขยันตายไหม นี่หนูน้อย หนูน้อย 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 หนูน้อยมันเป็นแมวไม่ดื้อ ไม่ดื้อใช่ไหมลูก ไม่ดื้อ นี่หนูน้อยมันไม่ดื้อ แต่หมูน้อยมันดื้อ หนูน้อยมันไม่ดื้อ นอนอยู่นี่ นั่น นั่น นอนหนุนเครื่อง โอ้ จอทีวีอย่างดีเลย ดูดิเลย โอ้ ธรรมดาที่ไหนนะ นั่น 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 นั่น
ลูกแกนอนก่อน เดี๋ยวโอนได้โอนคืนนะ
เออ
ฉันดู
ต้องให้เราหางานให้ทำ
เออ ลูกแกมาแล้ว
ตั้งแต่กว่านู้นยังไม่มาเลย ขึ้นเครื่อง 2 วันละ
นั่นตามที่แกจ่ายมาไว้นั่นก็ตามแกทำงาน
กินข้าวว่าเดี๋ยว ข้าวค่อนข้างแข็งวันนี้ต้องหาข้าวนิ่มมาใส่นะ
ควรบอกเลยว่าข้าวแข็ง
อย่าหาข้าวนิ่มมาใส่วะ
ถึงจะมีตามที่บอกแล้วข้าวไม่ห้างมันจะเป็นข้าวแข็ง
เดี๋ยวมันถูกนะ
ข้าวแข็งราดมันเราก็ถูก
ได้มาตักราดเลย นี่แหละข้าวราดแกง ตักราดเลย นั่น ข้าวราด กินข้าวราดแกงเรามา หนูน้อยมา หมูน้อยมา ได้ออกไปทำงานแล้ว ข้าวราด มากินข้าวกันเนาะหมูน้อย ข้าวราดแกง ข้าวราดแกง ได้อยู่ ได้อยู่หมูน้อย ข้าวราดแกง ได้